ค่ะ FC นะคะวันนี้นะคะแอดมินก็เดินทางจะกลับบ้านแล้วนะคะ FC พอดีนะคะก็เห็นรถทีมงานเขาจอดนะคะท่านผู้ชมก็เลยแวะมานะคะก็เจอบ่าวศักดิ์จริงๆด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าวศักดิ์
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
เรียกคุณพี่เลยอาจารย์ด้วยก็ได้ <laughs> อาจารย์
อาจารย์อุ้ยเรียกอาจารย์นะครับผม บอสักที่ใช้ก็ได้นะ
บ่าวศักดิ์คักเอาโลดเนาะ
ครับผมครับ
เอาคือมืดใช่ปะเนี่ย
ได้ไหมครับพี่
ดีมาเจอบ่าวศักดิ์เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมพี่มณี
ค่ะสวัสดีค่ะ
channel นะครับผม
ค่ะ
สวัสดี FC ของคุณพี่ด้วยนะครับผม FC ทุกท่านเลย
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ FC ของบ่าวศักดิ์ติดตามช่องมณี channel ด้วยเด้อนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผมครับครับ ครับผม
ค่ะวันนี้ก็มาเจอคนดังเลยเนาะ
อืม
ค่ะแล้วก็ให้แนวทางถือว่าฟันแม่นมากๆนะคะ
ครับผม
ให้แม่นมากๆนะคะ FC นะมาตามต่อนะคะฝันดีหรือยังเนาะค่ะ
ก็งวดนี้ผมก็ฝันแล้วนะครับพี่ฝันต่อจากหลังจากที่หวยออก นะครับคือหวยต่างประเทศออกนะครับผมแล้วก็ฝันต่องวดเลย
ค่ะ
นะครับผม ก็คือนะครับความฝันนะครับหลายท่านที่ได้ติดตามทางช่องของผมเนาะ นะครับผมก็จะเห็นว่าผมได้ไปฝัน ซึ่งมีความสัมพันธ์หรือว่าความเกี่ยวข้องกับปู่ขาว ศาลปู่ขาวแล้วก็พ่อแมวนะครับผม ก็คือ ด้วยส่วนตัวของผมผมคิดว่าไม่รู้บุญสัมพันธ์อะไรกันถึงเราถึงตั้งแต่หลังจากที่เราทำบุญให้ปู่ขาวมา
ค่ะ
นะครับทำบุญสังฆทานให้ปู่ขาวมาเราก็รู้สึกว่ามีความฝัน มาตลอดนะครับผมฝันมาแล้วก็เข้าด้วยนะ
อืม
ครับผมแต่ FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมคือ
ค่ะ
ปกติแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะนะครับผมแต่ในเมื่อพี่เขาถามก็ต้องเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะเพราะว่างวดเมื่อกี้ก็ให้แม่นอะเนาะ
นะครับผมเกี่ยวกับตัวเลข ครับผม
แอดมินก็เลยถามอีกทำไมถึงฝันแม่นจังเลยอย่างเงี้ย
ครับ ความคิดผมว่าปู่ขาวเป็นคนมาบอกผม
แสดง
นะครับผมก็คืองวดที่แล้วนี่ ที่ผมฝันเนาะย้อนกลับไปเนาะงวดที่แล้วของรัฐบาลไทยนะครับผม
ค่ะ
ก็คือปู่ขาว มาในหน้าของพ่อแมวนะครับพาผมไปฆ่าวัว
มาในร่างของพ่อแมว
อืม
นะครับผมแล้วก็บอกว่าวัวมันตายแล้วขามันชี้ขึ้นฟ้าสี่ขาพ่อแมวก็บอกว่านั่นแหละลูกเลขบน นะครับผม146นะครับผมพ่อบอกผมอย่างนี้เนาะแล้วก็ล่าง36ตรงๆเลยนะครับผม
จ้ะ
ตอนนั้นนะครับแล้วก็หลังจากหวยออกแล้วปุ๊บ ก็มาฝันต่ออีก นะครับก็ฝันต่องวดนะครับผมวันนั้นคืนวันนั้นเป็นเรื่องที่บังเอิญผมก็ไม่รู้ว่าพ่อแมวฝันเหมือนกันนะครับ แต่พอวันนั้นผมมาตามความฝันหลังหวยออกของพ่อแมว นะครับผมพ่อแมวก็เลยเล่าให้ผมฟังก่อนว่าพ่อแมวก็ฝันเหมือนกันเมื่อคืน นะครับผมพ่อแมวก็ฝันบอกว่าโดนปู่ขาวนั่นดุ นะครับภาษาอีสานบอกว่าเถือปู่หายในบ่อสักมันว่า
อืม เออ
ปู่แล้วหายนะครับผมเนาะปู่แล้วโกรธอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็เหมือน แกก็มีตัวเลขมาแล้วนะครับผมสำหรับพ่อแมวนะครับแต่ของผม เวลาที่เราฝันนี่ของพ่อแมวฝันประมาณตี 3ตี 4ขอนแจ้งนะครับผมเองก็ฝันขอนแจ้งเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมก็เลยบอกว่าพ่อแมวก็เลยบอกว่านั่นแหละปู่ขาวแล้วบอกว่าหลังจากที่ไปหาพ่อแมวแล้วจะไปหาบ่าวศักดิ์ต่อปู่ขาวว่างั้น้
อืม โอ ในฝันเนาะ
ในฝัน
ค่ะ
นะครับผมหลังจากที่ไปหาผมเสร็จปุ๊บ แต่คนที่ไปหาผมนี่ไม่ใช่ปู่ขาว เป็นลูกน้องปู่ขาวไปปู่ขาวส่งคนไปแต่พ่อแมวบอกว่าปู่ขาวเองนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เปลี่ยนแค่หน้าคนไปเฉย
โอ้
ไปถึงก็ไปไล่ผมออกจากบ้านเลย
ไล่ออกจากบ้านบ่าวศักดิ์
ครับผมบ้านของผมเองเก็บของออกไปเลยอย่ามาอยู่นี่ มันสิออกอยู่นี่ออกไปเลย
โอ
เก็บออกไป้ให้หมดผมก็เลยว่าอ้าว จะให้ผมออกจังไดผมว่าสิผมเพิ่งมาอยู่แค่3 ปี ผมมาแปลความฝันให้พ่อแม่ฟังตอนเช้านะ
อืม
ผมมาอยู่แค่3 ปี ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าให้ผมไปอยู่ไสกลับไปอยู่บ้านเลยไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านเกิด
อืม เหรอ
แล้วบ้านเลขที่พ่อของแม่ผมก็บ้านเลขที่49นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้าบ้านเลขที่19 6 6กับ9เป็นตัวเดียวกันกลับขึ้นก็เป็น46หรือว่า 64ก็ตรงกับเลขของปู่ขาวอีกที่ผ่านๆมาที่แกให้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า FC หลายท่านก็อยากรู้บ้านเลขที่ของผมเนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ค่ะบ้านเลขที่
คือวันนั้นผมมาตามความฝันของพ่อแมวแล้วนะครับฝันต่องวดนะครับ ฝันต่องวดเลยนะครับก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ในวันนั้นฝันต่องวดของพ่อแมวแกปล่อยเลขตัวนี้นะครับ
ค่ะ
683นะครับหลักฐานมีทางช่องผม FC ก็เข้าไปดูได้นะครับตอนนี้เราแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
FC อย่าว่าผมเป็นอาจารย์เป็นอะไรเด้อนะครับแบ่งปันนะครับ683นะครับผมแล้วก็34แล้วก็43นะครับตัวนี้เป็นเลขของพ่อแมวนะครับที่ปล่อยวันนั้น
ค่ะ
ส่วน24นี่เป็นบ้านเลขที่ของผม
อืม
บ้านที่ปู่ขาวส่งคนไปบอกไล่ผมบอกว่าให้ออกไปมันจะออกตรงนี้ให้ออกไปเลย
อืม
นะครับแต่พ่อแมวแปลเป็น3ตัวให้ผมตัวนี้ครับ324คือผมอยู่มา 3 ปี
3 2 4 ค่ะ
บ้านเลขที่ 24นะครับ
ค่ะ ไม่มีทับใช่ไหมคะ
ไม่มีทับครับผม
ถ้าไปจับตัวเลขก็
หมู่เด้หมู่หยัง
หมู่5ครับ
หมู่5
ถ้าไปจับตัวเลขก็เหมือน
ครับผม
อืม
กันนะ43
แล้วพ่อแมวก็บอกว่าเลขพ่อก็ขึ้นแต้มลงแต้มก็ใกล้เคียงกันแกก็บอกแกก็เลยแปลให้ผมแบบนี้เลย
ใช่ อืม3 2 4เลยเนาะ
324นะครับผม
ค่ะ
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม FC ทางช่องพี่มณีเนาะนะครับคือเรามีอะไรเราแบ่งปันนะครับแบ่งปันกันนะพี่เนาะก็ FC ที่ฟังอยู่ก็จะบอกว่าเอ้ยบ่าวศักดิ์ช่อง
ค่ะ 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 จ้ะ
YouTube ตัวนี่ <laughs> ทำไมปล่อยเลขไม่ได้ปล่อยเลขเราแปลความฝันให้ฟังเนาะ
ค่ะ
นะครับผมคือมันเป็นอะไรที่แปลกมากหลังจากที่เราทำบุญให้ปู่ขาวมาก็ฝันเกี่ยวกับปู่ขาวมาตลอดแต่พ่อแมวบอกผมอยู่นะ
ค่ะ
เมื่อเช้านี่สดๆเลย
บอกว่า
แกบอกว่าแกไอ้ปู่ขาวไปเข้าฝันบอกว่า เลขก็ให้ลูกมันไปแล้ว
ให้ลูกก็คือบ่าวศักดิ์
คือบ่าวศักดิ์ครับผม
อืม
ถ้าลูกมันยังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะไปตบหัวมันสักครั้งหนึ่งแกบอก
บ่
เดี๋ยวจะไปบอกมันอีกอยู่ครั้งหนึ่ง ก็คือ FC ต้องรออีกโค้งสุดท้าย
อืม รอโค้งสุดท้ายเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
คิดว่าปู่จะไปหาผมแน่นอน
ค่ะ
รัฐบาลไทย
นะครับผม
วันไหนก็ต้องรอเนาะ
ก็ต้องรอครับผม
บอกไม่ได้ใช่ไหมคะว่าวันไหน
บอกไม่ได้ครับผมบอกไม่ได้ว่าวันไหน
ค่ะแต่ว่า
นะครับ
ให้ก่อนหวยออกแน่นอน
ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความฝันของบ่าวศักดิ์เนาะ
ครับผม
ค่ะ FC ก็พิมพ์คำว่ารอกันแล้วกันนะคะเพราะว่างวดเมื่อกี้บ่าวศักดิ์ก็ให้เข้ากันกับอาจารย์แมวเต็มๆเลยเนาะ
ครับผมรอครับผม ครับ ใช่ครับผมเลขตัวเดียวกันเลย
ค่ะเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยฝันแบบนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ไม่เคยฝันแบบนี้นะคะ FC แต่ว่ามา งวดเมื่อกี้ก็สดๆร้อนๆเลยเนาะ
ครับหลังจากทำบุญสังฆทานให้ปู่ขาวเสร็จปู่ขาวก็ตามหาผมเลย
เข้ากัน ค่ะก็ถือว่า ทำบุญให้กับ
ปู่ขาว
ปู่ขาวนะคะแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ครับผม
ค่ะก็สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะคุ้มครองนะคะ
ใช่
FC เนาะ ค่ะก็อันนี้ก็คือให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผม ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่า รับชมแบบงมงายเนาะค่ะคือเล่าให้ฟังนะคะ FC
ครับผม ก็ให้ฟังครับผมยังไงก็เล่าให้กันฟังเนาะ
ค่ะ
ถ้า FC อยากจะรู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางศาลปู่ขาวทางพ่อแมวก็เข้าไปชมที่ช่องผมก็ได้
ค่ะ
ครับผมดูย้อนหลังได้ทุกๆคลิปนะครับผมยังไงก็ฝาก
ค่ะ
FC ทางช่องบ่าวศักดิ์หรือว่าทางช่องพี่มณีกดรอไว้เลยถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือว่าตัวเลขเพิ่มเติมหรือว่าตัวเลขผมกับพ่อแมวมายังไงจะแจ้ง FC ทันที
ค่ะ
จะแจ้งพี่มณี channel ทันทีเลยนะครับฝาก
ค่ะ
FC ทุกท่าน
ค่ะเพราะว่าแอดมินก็มาตามให้ตลอดอยู่แล้วเนาะ
รอนะครับผม ครับผม
ค่ะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็เดี๋ยวทีมงานเราก็จะ บอกอีกที่หนึ่ง
ครับ
นะคะค่ะในวันนี้ก็ให้ FC รับชมนะคะขอให้ได้โชคเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จาก พ่อแมวเนาะ
ครับผมพ่อแมว
จากบ่าวศักดิ์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าปู่ขาวแปดศอกเนาะ
ครับผม ครับผม
ศาลปู่ขาวนะคะ FC ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้
ใช่ครับผม
คืออยากให้ได้แม่นๆอีกเนาะ
ใช่ครับผมอยากให้ปังๆอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ปังๆอีกเนาะ
ครับ
ค่ะบ่าวศักดิ์มีอะไรจะฝากไหมคะ
ครับผมก็ขอนะครับผมเป็นกำลังใจให้ FC ทุกท่านให้มีโชคมีลาภด้วยนะครับผมกับปู่ขาวพ่อแมวแล้วก็ทางความฝันของผมก็
ค่ะ
FC ก็ดูแล้วก็แปลๆช่วยๆกันก็ได้
ค่ะ
นะครับผมเนาะยังไงก็พิมพ์กันรอไว้เลยนะครับผมโค้งสุดท้ายถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะบอกพี่เขาทันทีหรือว่ามีอะไรเข้ามาแล้วจะบอกทันที
ค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณทางช่องของพี่ๆมากเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ